แล้วนั่นแหละ เป็นต้นเหตุที่อาจารย์คณิตนคร หรือคณะกรรมการอิสระเพื่อการปลองดอง ที่อาจารย์คณิตนครที่ตั้งโดยอดีตนายกอภิสิทธิ์ แล้วต่อเนื่องมาคุณยิ่งลักษณ์ก็ตั้งคณะกรรมการชุดนี้ต่อไม่เปลี่ยนตัวไม่ยุบทิ้ง ทำรายงานผลการศึกษาความขัดแย้งในการเมืองไทยในรอบทศวรรษ ฟันโชะเลยว่า นับหนึ่งวิกฤตการเมืองไทยเริ่มต้นที่คดีซุกหุ้น 2544 ครับพี่น้องที่รักครับนั่นเป็นต้นเหตุสำคัญที่ทำให้วิกฤตการเมืองเรื้อรังในขณะนี้ ผ่านไปไม่เท่าไหร่เปลี่ยนรัฐบาลนอมินีซ้ำแล้วซ้ำเล่า ผมจะไม่พูดถึงนอมินียุคคุณสมัครสุนทรเวชและยุคคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์เพราะเป็นนอมินีที่อายุสั้นที่สุดแต่ที่จะพูดถึงเฉพาะคือนอมินีที่เป็นน้องสาวคุณทักษิณโดยตรง อยากปฏิรูปวันนี้เสนอหน้าอยากปฏิรูปประเทศไทย แต่ในช่วงมีอำนาจแก้รัฐธรรมนูญ สวนทางกับเจตจำนงการปฏิรูปครับ เริ่มตั้งแต่แก้ไขที่มาสวให้มาจากการเลือกตั้งทุกจังหวัดยกเลิกสวระบบสรรหาเพื่อให้เกิดสภาผัวเมียผูกขาดอำนาจระหว่างสภาตรวจสอบและฝ่ายบริหารที่เรียกกันว่าสภาผัวเมียจนสุดท้ายศาลรัฐธรรมนูญชี้ว่าเป็นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ขัดรัฐธรรมนูญจำได้ไหมครับนี่ก็สวนทางกับการปฏิรูปการเมือง การปฏิรูปการเมืองมันต้องกระจายอำนาจออกไป แต่ยิ่งลักษณ์ทักษิณรวบอำนาจเข้าหาตัวเองเผด็จอำนาจเข้าสู่ส่วนกลาง วิธีคิดแบบนี้เป็นปฏิปักษ์ต่อการปฏิรูปประเทศไทยเราจะปล่อยให้คนคิดแบบนี้ร่วมส่วนปฏิรูปกับเราอย่างนั้นหรือครับพี่น้องที่รักครับ เราจะเชื่อใจไหมครับ เราเชื่อไม่ได้ใช่ไหมครับ เราถึงต้องลุกขึ้นมาว่าคืนอำนาจให้พวกเราปฏิรูปบ้านนี้เมืองนี้ด้วยตัวของพี่น้องประชาชนคนไทยเสียเอง เท่านั้นไม่พอ ยังมีความพยายามแก้รัฐธรรมนูญมาตรา 190 มาตรา 190 จริงๆแล้วเป็นจุดเด่นของรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันด้วยซ้ำไปครับพี่น้องที่รักครับ เพราะเขียนกำหนดไว้ยาวยืดว่าบรรดาข้อตกลงกับต่างประเทศสนธิสัญญาที่จะลงนามกับต่างประเทศที่กระทบกับอาณาเขตแห่งรัฐหรือความมั่นคงของรัฐเนี่ย จะต้องถามความเห็นรัฐสภา จะต้องขอความเห็นชอบจากสสสว จะต้องสอบถามประชาชนที่สำคัญต้องชี้แจงให้ได้ว่าผลกระทบถ้ามันต้องเกิดขึ้นกับสนธิสัญญาเหล่านั้น จะรับผิดชอบเยียวยาต่อพี่น้องในประเทศที่ได้รับผลกระทบนั้นอย่างไร ปรากฏว่าทักษิณสั่งยิ่งลักษณ์ตัดมาตรานี้ทิ้งครับ หมายความว่าถ้าจะลงนามกับต่างประเทศไม่ต้องไปถามใครยิ่งลักษณ์เซ็นคนเดียวจบครับพี่น้องที่รักครับนี่แหละครับความคิดจะปฏิรูปประเทศไทย เราถึงไม่อาจไว้วางใจสัตยาบันหรือสัญญาประชาคมจากการเมืองที่ล้มเหลวจากนักเลือกตั้งที่เราเห็นกันโดยตรงว่าไว้วางใจให้ทำเรื่องใหญ่ๆไม่ได้อีกต่อไป เท่านั้นไม่พอ ย้อนไปที่คุณทักษิณครับ สื่อมวลชนเนี่ยเขาไปทำรายละเอียดไว้ คุณทักษิณเนี่ยเวลามีเรื่องหนักๆมีเรื่องถึงตัวเวลามีวิกฤตเนี่ยแกมักจะพูดว่าผมจะวางมือผมจะเว้นวรรคผมจะเลิกเล่นการเมือง ช่วงเดือนที่แล้วก็มีการปล่อยข่าวนี้ ว่าจะให้ตระกูลชินวัตรเว้นวรรคทางการเมืองเลิกยุ่งทางการเมือง สื่อมวลชนอย่างโพสต์ทูเดย์เขาไปขุดคุยพบว่าทักษิณบอกว่าจะเลิกเล่นการเมืองมา7 ครั้งแล้วครับพี่น้องที่รักครับแต่ไม่ทำสักทีครับพี่น้องที่รักครับ นอกจากไม่วางมือแล้ว ยังโทรสั่งการสกายสั่งการ น้องสาวครม.คณะกรรมการบริหารพรรคมากขึ้นถี่ขึ้นทำเสมือนเป็นนายกรัฐมนตรีโดยตรงจนผู้สื่อข่าวต่างประเทศอย่างรอยเตอร์เขาวิจารณ์ว่าทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีตัวจริงครับพี่น้องที่รักครับนี่หรือวางมือทางการเมือง ข้อเท็จจริงแบบนี้จะให้พวกเรายอมรับสัตยาบันจากคนอย่างเหล่านั้นใช่ไหมครับ รับได้หรือ มันทำใจไม่ได้หรอครับ เราวางใจไม่ได้ครับ ถ้าความเชื่อใจยังพอเหลืออยู่ เราคงไม่มาวันนี้ใช่ไหมครับ เราคงไม่ชุมนุมยืดเยื้อใช่ไหมครับ แต่ที่ผ่านมาประสบการณ์โดยตรงของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศเห็นแล้วว่าเราวางใจเขาไม่ได้ เราถึงต้องเสียสละต้องทุ่มเทชุมนุมกันมายืดเยื้อขนาดนี้ วันนี้ ผมก็ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นมีความพยายามจะปลุกเรื่องนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง มันเป็นไปได้อย่างไร คนที่เป็นปัญหาของบ้านนี้เมืองนี้กำลังจะถูกองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญพิพากษาลงดาบปปช.ไม่เพิ่มพยาน7 ปาก บ้างก็บอกว่า8 พฤษภาบ้างก็บอกว่า13 พฤษภาไม่เกิน13เนี่ยชี้มูลทันที นักโทษกำลังเดินเข้าสู่แดนประหารแต่วันนี้อยากเลือกตั้งก่อนปฏิรูปผมก็งงเหมือนพี่น้องเลยครับพี่น้องที่รักครับ อยากเลือกตั้งกันเหลือเกิน เวลาหาเสียงขอโอกาสประชาชนเข้าสภา พอเปิดสภาแล้วกลายเป็นนายกที่ประชุมสภาน้อยที่สุดในทำเนียบนายกรัฐมนตรีประเทศไทย28 คนครับพี่น้องที่รักครับ เป็นนายกที่ประชุมสภาน้อยที่สุด คือถ้าจะไปโฟร์ซีซั่นไม่ต้องผ่านเลือกตั้งก็ไปได้ใช่ไหมครับ จะไปทำอะไรที่โฟร์ซีซั่นเดินเข้าไปพนักงานโรงแรมเขาไม่ถามหรอกว่าลงเลือกตั้งมาหรือยัง ผมว่าเขาไม่ถามน่ะ คือมันต้องสมอยากหน่อยอ่ะ อยากเลือกตั้งก็เข้าประชุมสภาให้เห็นหน่อยนี่ร้ายถึงขั้นไปแอบเซ็นชื่อไว้แล้วหนีออกมาโฟร์ซีซั่นเนี่ยมันน่าเจ็บใจที่สุดครับพี่น้องที่รักครับ ผมจึงคิดว่า ยิ่งพูดเรื่องเลือกตั้งก่อนปฏิรูปเท่าไหร่ มันยิ่งทำให้มวลมหาประชาชนคึกคักคึกคักขึ้นนะ พูดบ่อยๆยิ่งดี พวกเรายิ่งกลับเข้ามามีอารมณ์มีความรู้สึกร่วมกันมากขึ้นว่าเราสู้มา6 เดือนเจตจำนงของวีรชนเรา20 กว่าศพ บาดเจ็บเกือบ800 คนเนี่ยจะต้องไม่สูญเปล่าอย่างที่กำนันว่า เราต้องสืบสานเจตจำนงของพวกเขา สู้ครั้งนี้ไม่ได้สู้เพื่อตัวเอง ถ้าเราบอกว่าเราปฏิรูปแล้วจะเอากำนันสุเทพเป็นนายกรัฐมนตรีก็ว่าไป เอาผู้ใหญ่สาธิตเป็นประธานสภาก็ว่าไปนี่ไม่มีครับ สู้ชนะแล้วเราขอเป็นประชาชนธรรมดาเฝ้าดูการทำงานของพวกคุณแบบนี้ครับพี่น้องที่รักครับ สู้เพื่อส่วนรวมสู้เพื่อคนไทยทั้งประเทศ ผมจึงคิดว่าไปกันใหญ่ แต่ยังไงก็ตามผมคิดว่าไอ้ความพยายามนี้มันไปไม่ได้โดยตัวมันเอง หนึ่ง อารมณ์ความขัดแย้งผู้คนในขณะนี้ เข้าสู่โหมดเลือกตั้งยากครับ จะมาแถลงนโยบายอย่างโน้นอย่างนี้ไม่มีใครฟังแล้วครับ ผมก็ไม่แน่ว่าอย่าว่าแต่รับสมัครไม่ได้ผมไม่แน่ใจว่าบางพื้นที่จะหาเสียงได้หรือเปล่าใช่ไหมครับพี่น้องที่รักครับ ผมไม่แน่ใจว่าบางพื้นที่จะหาเสียงได้หรือเปล่า เอาต่อให้ลุงกำนันถูกจับกลับบ้านกันสมมุติ บางพื้นที่บางจังหวัดผมยังไม่คิดว่าจะเปิดรับสมัครได้เหมือนเดิมนั่นแหละ ถ้าอารมณ์ความรู้สึกและความเห็นของพวกเรายังไม่พร้อมจะเลือกตั้งขอปฏิรูปประเทศไทยก่อนครับพี่น้องที่รักครับ มันจึงเป็นเรื่องแปลก แต่ผมก็คิดอย่างนี้ว่า ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป กระแสนี้ยิ่งจะไปยากขึ้น คนไม่รอฟังหรอกว่าสัตยาบัน68 พรรคเนี่ย ถ้าต้องทำเลือกตั้งก่อนปฏิรูปมีรัฐบาลแห่งชาติชั่วคราวยุบสภาแล้วเลือกกันใหม่ นี่จะไม่ใช่จุด โฟกัสทางการเมืองที่ผู้คนจะสนใจ ที่เขาสนใจที่สุดเขาจะรอดูปปช. ถนนทุกสายสายตาทุกคู่ความสนใจทั้งสื่อมวลชนภายในภายนอกประเทศจะเฝ้าดูวันที่ปปช.ชี้มูลทุจริตจำนำข้าวของยิ่งลักษณ์ชินวัตรครับ นี่บอกเลย ถ้าจะทำสัตยาบันให้เสร็จนะคุณยิ่งลักษณ์นะ ทำให้เสร็จก่อน8 พฤษภาที่ปปช.เขาจะชี้มูล แต่หลังจากนั้นคุณต้องพ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรีรักษาการทันทีครับพี่น้องที่รักครับ นี่ยังไม่นับศาลรัฐธรรมนูญ อาจจะลงดาบฟันทั้งเข่งช่วงนั้นก็เป็นไปได้ สุดท้ายสัญญาปฏิรูปฉบับนี้ยิ่งหนักเข้าไปอีกกลายเป็นโมฆะทันทีเพราะบรรดาพรรคการเมืองไปทำสัญญากับคนที่ปปช.และศาลรัฐธรรมนูญชี้มูลว่าทุจริตหน้าที่ทำให้เกิดความเสียหายต่อรัฐและประชาชน สัญญาฉบับนั้นเป็นโมฆะทันทีครับพี่น้องที่รักครับ ผมเลยไม่รู้ว่าจะทำสัญญากับใคร หัวหน้าพรรคเพื่อไทยจารุพงษ์เรืองสุวรรณก็เป็นหนึ่งในคณะรัฐมนตรีรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยซึ่งอาจจะตายไปยกเข่งพร้อมๆกับคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรด้วยครับพี่น้องที่รักครับใครจะลงนามแทนคุณจารุพงษ์ มันไปกันแค่เข่งนะครับ ผมจึงคิดว่ามันผิดที่ผิดทางผิดจังหวะเวลา ถ้าบรรยากาศแบบนี้จะคุยกันหลังศาลรัฐธรรมนูญและปปช.ชี้มูลพอเข้าใจได้ มันต้องทำให้ได้ข้อยุติก่อนครับ ความผิดความคลางแคลงใจของคนทั้งประเทศว่ารัฐบาลชุดนี้ออกนโยบายจำนำข้าวเพื่อคอร์รัปชันเนี่ยเราอยากรู้ผลตรงนี้ก่อนใช่ไหมครับพี่น้องที่รักครับว่าเขาคอร์รัปชันไปแค่ไหนอย่างไรและใครต้องรับผิดชอบ คนที่ตกเป็นจำเลย ศาลกำลังจะลงโทษ พี่ประสานมฤคพิทักษ์เนี่ยแกอธิบายได้ชัดเจน ไต่สวนในชั้นศาลอยู่ แต่จำเลยยกมือขออนุญาตคุยกับผู้พิพากษา เป็นไปได้อย่างไรครับขออนุญาตคุยกับผู้พิพากษาคุยกับตุลาการว่าผมขอเจรจาหน่อย มันก็ทำลายกระบวนการยุติธรรมชัดๆครับ ที่ผมเป็นห่วงที่สุดก็คือว่า สัตยาบันนี้จะต้องไม่กระทบต่อการทำหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญและปปช.เด็ดขาดครับพี่น้องที่รักครับปรบมือดังๆให้กำลังใจศาลรัฐธรรมนูญและปปช.ครับพี่น้องที่รักครับ ต้องยืนหยัดครับ ไม่งั้นยิ่งเสียหายกันไปใหญ่ นะครับ ผมจึง ค่อนข้างมั่นใจว่าที่พวกเราสู้มาเนี่ย นะครับปฏิรูปก่อนเลือกตั้งเนี่ยกระแสนี้ยังไปได้ยังไม่ตก ดูจากที่พวกเราที่ลุงกำนันที่กรรมการกปปส.เดินสายพบพี่น้อง หลายที่หลายแห่ง ชัดเจนครับการตอบรับไม่ได้ตกไปเลย ทุกคนพร้อมเข้าร่วมและผมก็เชื่อว่าพรุ่งนี้ประกาศวันดีเดย์เนี่ยจะเป็นวันที่นับหนึ่งที่ปลุกกระแสปฏิรูปก่อนเลือกตั้งกลับมาคึกคักอีกครั้งยังใหญ่กว่าเดิมครับพี่น้องที่รักครับ จะใหญ่กว่าเดิม เพราะเป็นโค้งสุดท้าย เป็นรอบสุดท้ายแล้วจริงๆ15 วันไม่เหนื่อยเกินเลยครับเราอยู่กันมา180 วันเราอยู่ได้ ผมจึงเชื่อว่า ด้วย ข้อเท็จจริงทางการเมืองแบบนี้เนี่ยการปฏิรูปก่อนเลือกตั้งยังมี จังหวะเวลามีเส้นทางที่งดงาม แต่เลือกตั้งก่อนปฏิรูปเนี่ย ยังไงผมก็มองไม่เห็นครับ มองไม่เห็นทางไปจริงๆเลิกคิดเสียเถอะครับถ้าใครยังมีความหวังลึกๆอยู่ก็ตามว่าปฏิรูปก่อนเลือกตั้งเท่านั้นคือคำตอบครับพี่น้องที่รักครับ ที่เราเป็นห่วงที่สุด ที่ต้องพูดกันยาวหน่อยวันนี้ก็คือเรื่อง เอาเลือกตั้งมาบังหน้าการปฏิรูป สมมุติครับพี่น้องที่รักครับต่อให้มีสัตยาบันก็ตาม นี่มองในแง่ร้ายนะ ต่อให้มีสัตยาบัน คนบางกลุ่มในสังคมออกมาเห็นด้วยว่าเป็นทางออก ทูตต่างประเทศที่ถูกล็อบบี้สื่อมวลชนที่ถูกล็อบบี้สนับสนุนว่าปฏิรูปก่อนเลือกตั้งก่อนเป็นสมมุตินะครับ สมมุติเลือกตั้ง ได้รัฐบาลใหม่ขึ้นมา พี่น้องก็ทราบอยู่แล้วว่าใครจะชนะเลือกตั้งในระบบที่ยังไม่ปฏิรูป คือทักษิณและตระกูลชินวัตรใช่ไหมครับคือพรรคเพื่อไทยใช่ไหมครับ เขาก็จะคุมรัฐบาลชุดนี้นั่นแหละ แล้วระบบปกติเนี่ย มันปฏิรูปไม่ได้ ระบบปกติหมายถึงอะไรครับก็ระบบเสียงข้างมากระบบที่พรรคเพื่อไทยผูกขาด ระบบที่เสียงข้างน้อยไม่มีความหมายอย่างที่พวกเราเจอมาแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เงินกู้2 ล้านล้าน เรื่องแก้รัฐธรรมนูญร่างพรบนิรโทษกรรมเสียงข้างน้อยไม่มีความหมายเลยจนต้องยื่นศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยถึงสามารถหยุดได้ครับพี่น้องที่รักครับแต่ว่าโชคดีที่ร่างพรบนิรโทษกรรมเสียงข้างมากนอกสภาออกมาทำงานกันเลยสามารถหยุดและยับยั้งได้ครับพี่น้องที่รักครับ ในสภาเราแพ้ แต่ระบบปกติ จะประทับรับรองเสียงส่วนใหญ่ มีความชอบธรรม เสียงข้างมากกลายเป็นถูกต้องชอบธรรมตลอดในประเทศนี้ เสียงข้างน้อยกลายเป็นพวกถ่วงความเจริญด้วยซ้ำไป